การนำเสนอข่าวด้านเดียว และทำให้หมอเกิดความเสียหายของสื่อสลิมอย่าง Top News and the Gang เกี่ยวกับเรื่องนี้มิใช่เป็นการกล่าวต่อคนฟังตามหน้าที่ เพราะเรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นมานานแล้ว หมอบอกว่าเกิดขึ้นมานานแล้วนะครับ หากแต่เป็นการจงใจทำให้หมอเสื่อมเสียชื่อเสียง หวังทำลายความน่าเชื่อถือ สืบเนื่องจากประเด็นทางการเมือง ก็ต้องบอกคุณหมอนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นมานานแล้วศาลฎีกาเพิ่งจะอ่านคำพิพากษาศาลฎีกาเมื่อวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มานี้เองนะครับ แล้วก็ หมอของขวัญเองเนี่ยนะครับตัวคุณหมอเองเนี่ยยังอยู่ในระหว่างรอการลงโทษซึ่งมีกำหนด สอง ปี เพิ่งจะผ่านไปเพียงแค่ สาม เดือนเองครับ คุณหมอยังเหลือเวลาอีก ยี่สิบเอ็ด เดือนที่รอการลงโทษอยู่ หมอยังอยู่ในช่วงคุมประพฤติ หนึ่ง ปี ผ่านมา สาม เดือนคุณหมอเหลืออีก เก้า เดือนครับที่อยู่ในช่วงคุมประพฤติ ศาลสั่งให้หมอของขวัญ กระทำกิจกรรมบริการสังคมหรือสาธารณประโยชน์มีกำหนด สามสิบ ชั่วโมง อันนี้ก็คิดว่าหมอน่าจะทำแล้วนะครับ สามสิบ ชั่วโมง เพราะว่าโดยวิชาชีพหมอเนี่ยการบำเพ็ญประโยชน์ สามสิบ ชั่วโมงเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ แต่ประเด็นที่คุณหมอกล่าวหาว่าการนำเสนอข่าวด้านเดียวเนี่ย จะต้องบอกว่ามันไม่เป็นความจริงนะครับ คุณหมออาจเข้าข่ายหมิ่นประมาทสำนักข่าวท็อปนิวส์ให้เสียหายได้นะครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้ไม่ได้เป็นการนำเสนอข่าวด้านเดียว เป็นการนำเสนอข้อเท็จจริงที่มีคำพิพากษาศาลฎีกาออกมาแล้ว และคำพิพากษาศาลฎีกาจะออกมาได้เนี่ยมันจะต้องเป็นการฟังความจากทั้งสองด้านทั้งโจทก์และจำเลยศาลจึงพินิจพิจารณาแล้วออกมาเป็นคำพิพากษา เพราะฉะนั้นเนี่ยที่คุณหมอบอกว่าเป็นการเสนอข่าวข้างเดียวเนี่ยจึงไม่จริง และเรื่องการลักเพชรเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับการเมือง เป็นเรื่องที่คุณหมอกระทำเองนะครับ แล้วศาลเพิ่งตัดสินไป